ก็มันก็เป็นแรกเริ่มที่เราได้ติดต่อทางป่าไม้แล้วก็ชาวบ้าน คือเรามาร่วมกันทำกิจกรรมกันแล้วเราก็ตอบแทนคืนเขาไปเขามีอะไรเขาก็ช่วยเหลือเราเราก็ช่วยเหลือเขาไป เราเที่ยวแต่เราก็ช่วยสนับสนุนและรักษาธรรมชาติ
ที่เราเลือกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เพราะว่าวิถีของออฟโรดของพวกเราเนี่ยเราต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาคือทั่วประเทศอะเราก็ต้องเจอกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้อยู่แล้วเราเดินทางไปทุกที่ในป่าในเขาต้องการสิ่ง ใดมาเราก็ จัดให้ตามกำลังของเรา มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยไปตามที่เราจะช่วยกันได้
ทีมของผมก็เป็นกลุ่มอนุรักษ์แล้วนะครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าโรงเรียนที่มันอยู่ทุรกันดารนะฮะก็เลยมารวมตัวกันก็ทุกคนก็สนุก happy ครับ
ชอบครับเพราะทำตลอดทำประจำแล้วแต่จะรวมกันได้ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าทำทุกปีก็แล้วแต่จะสำรวจได้ครับ
ก็เราก็เป็นฝ่ายสนับสนุนกลุ่มเล็กๆเนาะที่ว่าชอบไปธรรมชาติแล้วก็ทำงานเหนื่อยอยากมาพักผ่อนอะไรครับแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้กลุ่มเล็กก็ยังดีภูมิใจในกลุ่มเล็กๆของพวกเราอะไรครับ
ก็มีความยินดีครับที่จะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้เพราะว่าพวกเรามีโอกาสเราก็จะสนับสนุนแล้วก็เข้าไปดูแลช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลว่าขาดแคลนอะไรแล้วเราก็จะมีการมาบอกต่อเพื่อนๆว่าเจ้าหน้าที่ขาดแคลนสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็รวบรวมกันมาแบบนี้ครับ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีครับช่วยเหลือชาวบ้านอุทยานทำแนวกันไฟครับก็เป็นกิจกรรมที่แบบสนุกได้บุญด้วยได้เที่ยวได้ขับรถเล่นครับผม
ได้บริจาคสิ่งอำนวยความสะดวกในการรักษาผืนป่าครับ
รู้สึกดีเลยครับได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วมันก็เป็นสาธารณประโยชน์เนาะสำหรับส่วนรวมน่ะ
รวมทั้งวันนี้เราก็คือว่ามีความประทับใจที่ทาง X-Bull เขาก็ขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมกิจกรรมที่เราจัดทำกันขึ้นมามีความสุขมากเลยครับที่ได้มาช่วยในครั้งนี้
ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกคนกลุ่มโคราชเฮดเดอร์ช๊อปแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมในกิจกรรมนี้แล้วก็ขอบคุณมากก็คือ X-Bull นะที่มาร่วมด้วยแล้วก็ให้การสนับสนุน หลายๆด้านอุปกรณ์ต่างๆที่มาช่วยผมขอบคุณแทนสมาชิกทุกคนด้วยนะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้ง X-Bull เนาะครับผม